อ่าฮะในที่สุด Nintendo Switch สอง ก็ มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าความรู้สึกแรกเนี่ยที่ผมได้จับ Nintendo Switch สอง เนี่ย มันจะต่างกับ Nintendo Switch หนึ่ง ยังไง เปิดดูกันเลยดีกว่า ไม่ดีรอแล้วแม่ง เฮ้ย ไม่ขาด อ๋อ อุ้ย ผมเนี่ยจัด pre-order รอบสอง เขาก็จะมีของ Exclusive Gift มาให้ด้วย ค้างส่งสินค้าแถมหนึ่งรายการสมุดหนึ่งเล่ม What เฮ้ย ไม่ส่งสมุดมาให้ด้วยเหรอ ตัวนี้ก็จะเป็นมาริโอในร่างช้างฮะ จากภาค Super Mario Wonder ถุงผ้า Nintendo Switch สอง นั่นเอง และนี่ของสำคัญมันอยู่ในนี้ โอ้โห โอ้ยและนี่ก็จะเป็นชุด bundle ที่ผมเนี่ย pre-order มาครับ แถมเกม Mario Kart World มาด้วย มาดูข้างในกันเลยดีกว่า ส่วนร้านที่ผมได้ pre-order มาเนี่ยก็คือร้านตินช็อปนั่นเองนะครับ ก็นะ ผมแค่อยากจะบอกว่าทางร้านเนี่ยอาจจะดีก็ได้แต่ว่านี่นะฮะ นี่นี่เห็นอะไรไหมฮะ อันนี้ไม่รู้ร้านหรือขนส่งต้องรับผิดชอบนะเนี่ยนะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่างแรกเลย เฮ้ย เฮ้ย จอนี่แบบใหญ่กว่ารุ่นแรกผมอีกนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารุ่นหนึ่งมาเทียบนะฮะ แล้วก็ดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย Joy-Con รุ่นใหม่ รุ่น magnetic เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาเชื่อมต่อกับเครื่อง Nintendo Switch สอง แล้วเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะ จับถนัดมือได้มากขึ้นครับ อ่าฮะ เกม Mario Kart World ส่วนนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ชั้นดีนะ ผมได้ยินมาว่าเป็นสายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ รุ่นใหม่ที่ทาง Nintendo Switch เนี่ยเขาได้ปรับปรุงที่ทำให้ถ่ายภาพมาได้เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้เนี่ย แสดงว่าสายสัญญาณเขาต้องดีมากๆฮะ ส่วนนี้เป็น strap นะครับ ไว้ใส่ Joy-Con อ่า ตรงนี้เป็นถาดใส่จอยนะครับ ก็ดูไม่มีอะไรนะ ส่วนนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เขาแยกออกมาให้เป็นสายกับตัวเต้าเสียบนะครับ ปกติรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเชื่อมมาเป็นตัวเต้าตัวเดียวแล้วก็สายยาวๆเลย ไม่สามารถถอดได้แต่อันนี้ถอดได้ก็โอเคนะทันสมัยมากขึ้นนะ สุดท้ายครับนี่คือ dock นั่นเอง ทีนี้เราจะมาเช็คตัวเครื่องกันนะครับ โอ้ อุ้ย มา เรามาดูวินาทีประวัติศาสตร์ฮะ การใส่จอยครั้งแรก มันจะเป็นไงครับ เสียงเป็นไง เดี๋ยวนะ ขออีกทีนึง ฟังเสียงไม่ชัด เดี๋ยว เอาไมค์จ่อดีกว่า อุ้ย โอ้โห โอ้ย ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนใส่จอยเข้าไปเนี่ย ถ้าใส่ไม่ดีเนี่ย คือมันสามารถหนีบนิ้วได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้ที่ผมร้องเนี่ยคือ แม่งแม่งหนีบนิ้ว <laughs> เครื่องใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ จากรุ่นแรกเนี่ย เดี๋ยวเอารุ่นแรกมาดูก่อน นี่ฮะ รุ่นแรกนะฮะ สามารถจับอย่างนี้ได้ มือเดียวได้เลย สบายๆ แต่ดู นี่ รุ่นสองมันแบบ เฮ้ย มันใหญ่จริง นะฮะ นี่ นี่ด้านหลัง ส่วนนี้ก็ขาพับที่ทำมาใหม่ เขาบอกว่าทำออกมาดีมาก นี่ เทียบกันอีกที เทียบกันเห็นชัดๆ เจ็ดจุดเก้า นิ้วป่ะ ใช่ไหมจอเนี่ย จอใหญ่จริง เต็มตาแน่ๆ เรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่าครับ โอ้ setup เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ร้อยสุด ต้องขอบอกเรื่องจอก่อนเลยนะครับ ว่าจอเนี่ยสวยกว่าเดิมเยอะมากเลยนะฮะ เพราะว่าจอเนี่ยอัปเกรดมาเป็น เจ็ดจุดเก้า นิ้ว แอล ซี ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปด แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ นี่น่าเสียดาย หน้าจอน่าจะเป็น โอ แอล อี ดี ถ้าเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้ครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะฮะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ช่องระบายอากาศ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จ Type C ตรงนี้ แล้วก็ที่ใส่เกมนะครับ ตลับเกม ส่วนด้านล่างก็จะมีพอร์ต อ่า เฮ้ย โฟกัสสิ นี่เป็นพอร์ต ยู เอส บี C เหมือนกัน แล้วก็มีช่องระบายความร้อนอีกสองช่องนั่นเอง ส่วนช่องเล็กๆอันนี้สองช่องก็จะเป็นลำโพง ซึ่งเสียงเนี่ยดีมากเลย ดีกว่าตัวที่หนึ่งเยอะเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันต่างจากตัว โอ แอล อี ดี ขนาดไหนนะ เรื่องเสียงเพราะว่าผมไม่มีเครื่องนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้เป็นขาพับไว้ อ่า ตั้งอย่างนี้ เออ ขาตั้งเนี่ยทำดีขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวไว้ถอดจอยนะครับ ข้อควรระวังคือเวลาถอดจอยเนี่ยอย่าดึงอย่างนี้นะฮะ ถ้าดึงแบบนี้นะครับ ขั้วพินข้างในเนี่ยมันจะเกิดการเสียหายได้ เวลาถอดเนี่ยไม่ถนัด อ่ะ นี่อย่างนี้ครับ เวลาใส่ก็ใส่ปกติ เวลาเราดึงขาพับมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอช่องใส่ Memory Card มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนี้ครับ มีพื้นที่จัดเก็บในตัวเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ ถามว่าพอไหม ถ้าเล่นหลายเกมเนี่ย ส่วนตัวผมว่าไม่พอ สิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือ แน่นอนครับ เราก็ต้องมี Micro เอส ดี Card Express นะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น Express เนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็น Micro เอส ดี Card ธรรมดาเนี่ยครับ มันก็จะสามารถจัดเก็บได้แค่รูปภาพหรือไฟล์วิดีโอเล็กๆในเกมครับ จะไม่สามารถจัดเก็บไฟล์เกมได้ ต้องใช้การประมวลผลความเร็วสูงในรุ่น Express นั่นเองถึงจะสามารถจัดเก็บเกมได้เพิ่มนั่นเองนะครับ ก็ไม่รีรอเลยกันแกะใส่เลยเนี่ย เอาเลยดีกว่า เอา อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมลืมไป มันต้อง format ตัว micro เอส ดี card ก่อนดีกว่าปะโถเอ้ย ตอนนี้ผมก็ได้เอ่อ transfer save data นะครับ จาก Nintendo Switch เครื่องแรกนะฮะ มายัง Nintendo Switch สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ก็ ในเรื่องการ transfer save data เนี่ย การย้าย save data เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ย้ายมา save เกมคุณก็จะอยู่ที่ตัวเครื่องเก่าหมดเลยนะครับ ซึ่งในการย้าย save เกมเนี่ย ผมได้ยินมาว่าเกมบางเกมเนี่ย save อาจจะหายได้แล้วก็กังวลใจว่าบางเกมของผมเนี่ย save จะหายไหมเดี๋ยวผมต้องไปลองดูนะครับอย่างเกมโปเกมอนเนี่ยนะครับ ในการย้าย save เนี่ย ผมได้ยินมาว่าบางเกมเนี่ยหรือบางตัวของโปเกมอนที่อยู่ใน save เก่าเนี่ยจะหายไปหรือ save เกมของโปเกมอนเนี่ยจะหายไปกลางทางนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมไหม ก็ก็ต้องมาลองลุ้นดูอ่ะเออเวลาในการย้าย save เกมเนี่ยก็ใช้เวลาไม่มากครับก็ขึ้นอยู่กับคุณมีเกมมากน้อยขนาดไหนครับของผมใช้เวลาแค่ประมาณ ห้านาทีหกนาทีครับเพราะว่า ไฟล์ save เกมเนี่ยผมมีแค่สองกิกกว่าเองรวมกันแล้ว ตู้เครื่องเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเล่นได้ประมาณสองชั่วโมงถึง หกจุดห้า ชั่วโมงน่าจะประมาณนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับเกมนะว่าคุณเล่นเกมหนักขนาดไหนยิ่งถ้ากราฟิกเยอะเนี่ยมันก็จะกินแบตมากนั่นเองซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมเน้นเล่นต่อ dock นะครับเข้าจอคอม นั่นเองมันก็เลย ชาร์จแบตไปในตัวไม่ได้ห่วงเรื่องแบตจะหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเล่นเกมกันนะครับว่า เวลาเล่นผ่าน handheld เนี่ยกับเล่นผ่านจอเนี่ยประสบการณ์จะเป็นยังไงฮะพูดถึงตัวตลับเกมนะครับเรามาเปรียบเทียบนี่ ตลับเกมกันดีกว่าหน้าตาของตลับเกม Nintendo Switch หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ Nintendo Switch สอง ไม่เหมือนกันนะเนี่ยนะดู อ๋อ กูจับผิดด้านโอเคเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันที่สีแล้วก็รหัสของตัวการ์ดนะครับไปลองเล่นเกม Mario Kart กันดีกว่า กดฝั่งไหนวะฝั่งนี้ แบบใหญ่มาก เฮ้ยขออนุญาตเปิดเสียงดังหน่อย
Mario Kart World.
เฮ้ยมาแล้วผมเห็นกับตาตัวเองนี่คือแบบ แม่งโคตรชัดแม่งชัดมาก โคตรชัดเลยอ่ะ ชัดชิบหาย ไม่ได้เล่นอะไรที่แบบว่าชัดขนาดนี้แล้วเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยภาพยังดูแบบ หม่นๆอยู่เลยอ่ะภาพ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่ะ แต่เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เออเว้ย นี่มาเล่นตัวละครโปรดของผมฮะลุยจิครับซึ่งความต่างของภาคนี้นี่คือเราไม่สามารถปรับแต่งรถได้แล้วนะเออมันเป็นรถที่แบบสำเร็จรูปมาเลยอ่ะไม่เหมือนภาคภาคเอ่อภาคแปดภาค Deluxe เลยนะฮะเอามอไซค์แล้วกัน ซึ่งกิมมิคของภาค World เนี่ยนะครับก็คือ map ทุก map เนี่ยบนโลกของเกม Mario เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันนะครับไม่มีการแบ่งฉาก loading นั่นเองซึ่งในแต่ละสนามเนี่ยมันก็ แล้วแต่ว่าเราจะวิ่งไปตรงไหนบ้างครับมาผมจะเอา map Mushroom Cup นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไปเลย เฮ้ยโคตรเดือด เดือดเกิน นี่ drift เลย drift โชว์เลย เอ้าชนเฉย นี่ นี่เลยดิฟโชว์เป็นไง ยังอยู่ที่สิบอยู่เลยเนี่ยชิบหาย เกมภาคนี้นี่คือสุดยอดมากฮะ คือยกระดับการเล่นไปเยอะเลย แมปมันดูน่าสนใจขึ้นมาก แล้วก็ เนี่ย มีกิมมิคเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยอะไรวะเนี่ย จากเกมเนี่ยที่เล่นได้ประมาณอ่าสิบสองคนครับ ตอนนี้ยกระดับเป็น ยี่สิบสี่ คนในด่าน คืออัดแน่นมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่สามอยู่นะครับ ถ้าดูจากการเล่นจาก handheld เนี่ยคือเล่นสบายตาดีครับ ภาพสวยโอเคดี ทุกอย่างไหลลื่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นผ่านเจ้าตัว dock ของ Nintendo Switch สอง กันนะครับ ว่าจะเป็นไงนะฮะ ไป เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าจอ โอ บี เอส นะครับ ซึ่งผมอัดกับตัว Capture Card นั่นเอง ซึ่งสามารถถ่ายภาพออกมาเป็นอย่างที่เห็นได้ฮะ โดยที่ผมเนี่ยดึงจอยมาใส่กับตัว ที่มันเป็น controller อ่ะ เออ สองมืออ่ะ โอเค เราจะมาลองเล่นในตัว dock กันเลยดีกว่านะครับ ว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่าภาพโคตรสวยเลย คือเมื่อกี้เนี่ยมันยังเล่นๆไง เออ มันเล่นบ้างพูดบ้างมันเลยไม่มีสมาธิฮะ มา จัดไปเลยดีกว่า คนมันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้ย ชนเสา นี่ โอ้ลื่น ลื่นมาก จอจะลื่นไปไหน นี่ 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 มง มงเข้าไป มงเข้าไป นี่ครับ ภาคใหม่นี่เราสามารถไต่รางรถไฟได้ด้วยนะ เออ โคตรเท่ หรือว่าจะเป็นราวเหล็กอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ากระโดดไม่ถึงอะทำไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไปเผลอกด บูท บูทเข้าไป เฮ้ยโห แย่ง ไอเทม โอ้ย โอ้โห มุมแรง มาไงวะ ดิฟมั่วอะไรตอนเนี้ย อืม อืม เฮ้ย ไม่ เข้าที่สาม เวียนเอ้ย ก็เอาเป็นว่าคือภาพสวยมากนะฮะ เราเล่นเองนี่คือภาพยังอย่างแจ่มอ่ะ ลื่นด้วยโอ้โหแต่ว่าคะแนนยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลย อ่ะผมขออนุญาต ย้ายจอตรงนี้แล้วกัน โอเค จะได้ดูง่ายขึ้นกว่าเดิม นี่จะได้เต็มตาขึ้นฮะ ขอในเถอะแบบสุดท้าย เฮ้ยมีคนแจกตังค์แจกตังค์ ตังค์ในเกมนี้จะทำให้รถเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นฮะเหมือนน้ำมันรถนั่นเอง ไปแจกตังค์ โอ้ แม่งฟ้าผ่ากลางหัว นี่ครับต้องขึ้นแรม ไปขึ้นแรม เออ โอ้ อืมอืมหมาที่หนึ่งแล้ว เวรแล้วไอ้นี่มา โอ้ยโอ้โห อืม เฮ้ยไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงโอ้โหขโมยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้โหโดนหนัก เฮ้ยโอ้โห ทำได้อย่างไร เราใช้ความเร็วสูงนะครับเข้าที่หนึ่งกันไปเลยแต่ว่าคะแนนก็ยังสู้ไม่ได้เลยได้ที่สามอะไม่เป็นไร ก็ถือจะว่าเป็นการทดสอบเกม Mario Kart ในแบบ Handheld แล้วก็ Dock นะครับผมก็ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคดีฮะ ใช้ได้ แหมได้ถ้วยทองแดงด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปตามเก็บทีหลังฮะเดี๋ยวว่าผมอ่อนนะเอาละเกมต่อไปเราจะมาทดสอบในเกมโปเกมอนกันเลยดีกว่านะครับโปเกมอนฮะ เฮ้ยลื่นมากภาพสวยมาก ดูดิอ่าดูนี่ฮะวิ่งวนดู ดูโห มันมันลื่นขนาดนี้ นี่ขนาดแบบ handheld นะฮะ ซึ่งต่างจากในภาคของ Nintendo Switch หนึ่ง มากๆเลยเพราะว่า Nintendo Switch หนึ่ง เนี่ยไม่สามารถรันกราฟิกได้ขนาดนี้ครับมันก็จะมีอาการ lag เกิดขึ้นนะฮะหรือว่ามันรันได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะนี่ รันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอโปเกมอนดูก่อน มา เฮ้ย ให้ท่าไฟดู ไป เออก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นโปเกมอนใน แบบ dock กันนะครับว่ามันจะ run กราฟิกได้ขนาดไหนไปคือเราก็มาอยู่ในโหมด dock กันแล้วนะครับนี่ ดู ภาพโคตรลื่นเลย เราลองวิ่งไปหาโปเกมอนอีกที กลุ่มก้อนเมื่อกี้อยู่ไหนนี่ โอ้ยภาพลื่นมาก ภาพนี่บอกเลยว่าคมลื่นสดๆเดี๋ยว เจอสักตัวดิ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่ ปาอัดหน้าเลย ไปครับธาตุไฟ เออ ไปท่าพุ่งชนอ๋อ คนไปอีกรอบ อืม ไปเก็บเวล เฮ้ยมีตัวเวลอัพว่ะดูความหญ้าเป็นหญ้ามากขึ้นเฮ้ยกดดัก ดูดิมันเดินยุเยี้ยไปหมดเลย โอเคก็โดยรวมนะฮะมันก็ภาพประมาณนี้แหละเออถ้าเล่นใน Nintendo Switch หนึ่งนี่คือแหลกภาพลื่นๆอย่างนี้ไม่มีให้เห็นแน่นอนไปแล้วก็จะมา ลองเกมอื่นๆกันบ้างนะเอ้ย เอามีคนอยากลองเอา เลือกท่าดิ
นี่
เออ มา
ตาย แล้วเราไม่ต้องเก็บมันเหรอตัวเนี้ย
ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวก็เจอที่หลัง
เย้ของอ่ะอยากเล่นขอ
บอกว่ามันยังไม่ออก
ง ของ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 บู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 เล่นหูฟัง
มันจะช็อก
เชอะ
เราจะมาลองเกมอื่นกันนะ
ขอเล่นของ
สิทธิบัตรพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Nintendo Switch นะครับนั่นคือนี่ฮะ จำได้ไหมครับเรามีเอ่อ strap นะฮะในการเสียบจอยครับ นี่ฮะ ต่อปึ๊บ แล้วเราสามารถ ขยับ เป็นเมาส์ได้เออเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยถ้าเราขยับเนี่ยมันจะมี cursor ให้เหมือนเหมือนเราใช้เมาส์อยู่เลยเนี่ยสามารถคลิกได้ ซึ่งเราสามารถต่อได้สองอัน นี่ต่อ strap แล้วนะฮะ นอกจากจะเป็น controller ทั้งคู่แล้วนี่เราขยับเป็นเมาส์ได้ไว้สำหรับเล่นเกม เอฟ พี เอส นะฮะในเครื่อง Nintendo Switch โคตรเจ๋งอ่ะคิดได้ไงเนี่ยปู่ ต่อไปเรามาดูในส่วนของในเกมอื่นๆกันบ้างนะครับเริ่มจากเกม Pokken Tournament ดี เอ็กซ์ นั่นเอง สิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือการโหลด ฉากได้ไวขึ้นนะฮะ ส่วนเรื่องกราฟิกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็คมขึ้นหน่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ เออ มันก็ ชัดขึ้นคมขึ้น ไหลลื่นขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้ว เกมนี้ทำไว้ได้ดีตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว แต่มาเล่นใน Switch สองเนี่ยมันก็ดูแบบ เออโอเคขึ้น ไม่ได้มีติดขัดอะไรตรงไหนฮะ ยกเว้น skill การเล่นของผม ซึ่งเพิ่งกลับมาเล่น ก็โดน bot ตบรัวๆเลย
なんてね。
ใครที่เป็นสาวกโปเกมอนเนี่ย แล้วอยากมี เกมที่ต่อสู้เหมือน Tekken นะฮะ ซึ่งผู้สร้างก็ค่ายเดียวกันเนี่ย ก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับ มันมากเกมนี้บอกเลย เกมต่อไปนะครับ นั่นก็คือเกม ARMS นั่นเอง เป็นเกมแรกๆเลยที่ช่วงที่ผมซื้อ Nintendo Switch หนึ่งเนี่ย แล้วเกมเนี่ยมันเอ่อออกมาพอดีนะครับ ในช่วงแรกผมก็เลย ลองซื้อลองเล่นมาเลย เป็นเกมต่อสู้ที่ พลิกโฉมวงการ Nintendo Switch มากๆครับ เพราะว่าหลังจากที่ มีเกมที่ใช้ motion จากเครื่อง Wii มาแล้วเนี่ย Nintendo Switch หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเริ่มวงการในการใช้ motion ในการเล่นเกมใหม่อีกครั้งนะครับ โอ้โห ณ ตอนนั้นนี่เป็นอะไรที่ฮือฮามาก แล้วเกมเนี่ย ภาพเนี่ยก็คือเป็น iconic มากฮะ ตัวละครแต่ละตัวนี่คือมี skill โหดมาก ในส่วนเรื่องการอัปเกรดจาก Nintendo Switch หนึ่ง มา Nintendo Switch สอง เนี่ยก็มีเหมือนกันครับ นั่นก็คือภาพเนี่ยดูแบบ ชัดขึ้นแล้วก็มีการปรับ frame rate ได้ลื่นขึ้นกว่าเดิมฮะ ใครที่เล่นจาก Switch หนึ่งมันเนี่ยก็รู้สึกได้เลย และนี่ก็คือสภาพของคนที่กลับมาเล่นนะฮะ ก็โดนกระทืบไปหลายรอบเหมือนกัน
ララーメン。
มาต่อกันที่เกม Family Friendly อย่าง Super Mario ทรี ดี World กันบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ผมชอบส่วนตัวนะ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้ สี่ คนนั่นเอง แล้วก็เป็นเกมแบบ ง่ายๆ เป็นมิตรกับทุกคนนะฮะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเกมแพลตฟอร์มอย่าง Super Mario เนี่ยเขาเนี่ยได้ทำดีไว้อยู่แล้ว มีการอัปเกรดแน่นอนครับ ดูจากเบื้องต้นเนี่ยก็คือภาพเนี่ยดูดีขึ้น frame rate เนี่ยดีขึ้นแน่นอนฮะ เกม Mario หลายๆเกมเนี่ยเขาทำ frame rate ไว้ดีอยู่แล้ว แล้วพอมาเล่นใน Nintendo Switch สอง เนี่ยมันก็ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมเลยครับ ส่วนรายละเอียดเกมเนี่ยภาพก็ยังน่าเล่นเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวไว้มีเวลาเนี่ยก็จะกลับมาเล่นให้มันจบนะครับ แล้วตอนนี้ยังเล่นไม่จบเลย นี่กดไลค์ให้เลย มาต่อกันที่เกม Retro อย่าง Super Mario ทรี ดี All Star นะครับ ซึ่งเกมที่ผมเลือกหยิบมาเนี่ย ก็คือ Super Mario หกสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งมาจากเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ ครับ เป็นเกมคลาสสิกที่ ผมเชื่อว่าในหลายๆคนเนี่ยเคยได้เล่นมันนะฮะ พอกลับมาเล่นใน Nintendo Switch สอง เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ เว้นแต่ว่ามีการโหลดฉากที่ไวขึ้นครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย frame rate เท่าเดิม กราฟิกเท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะ และสุดท้ายครับมาต่อกันที่เกมสุดรักสุดโปรดของผมเอง นั่นก็คือเกม Super Smash Bros. Ultimate เกมต่อสู้รวม iconic จากในเครือ Nintendo และเกมอื่นๆ ชื่อดังฮะ มานัวกันใส่นัวกันที่นี่ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยมีความ คมขึ้นมั้งนะ ก็ถ้าเทียบจาก handheld เนี่ยมัน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหมพอมาเล่น handheld ใน Nintendo Switch สอง เนี่ยแน่นอนครับว่ามันชัดขึ้น ลื่นขึ้นแน่นอน ซึ่งแต่เดิมเนี่ยใน Nintendo Switch หนึ่งเนี่ยมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละแต่พอมาอยู่ในจอของ Nintendo Switch สอง เนี่ยมันก็มีความลื่นมากขึ้น แต่ยิ่งพอมาเล่นใน dock นะฮะมันก็จะมีความแบบว่าโอ้โหภาพ โฟร์ เค อ่ะเออ ส่วนที่เห็นได้ชัด ก็คือการโหลดฉากที่เร็วขึ้นเหมือนเดิมครับเหมือนกับในเกมอื่นๆ ในส่วนของฝีมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะคือ แย่บ้างดีบ้างผสมกันไปเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยเล่นบ่อยๆ แต่พอลองเอาฉากถ้าไม่ตายมาเทียบดูกันแล้วเนี่ยคือมันดูแบบอลังการมากขึ้นนะ ผมแนะนำเลยว่าใครมี Nintendo Switch สอง เนี่ยควรมีเกมนี้ติดเครื่องไว้นะครับ พอมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยโคตรนัวบอกเลย พอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมสรุปใจความได้ว่า เหมาะแก่การอัปเกรดอย่างยิ่ง สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้ายิ่งคนที่เคยเล่น Nintendo Switch หนึ่ง มาก่อนแล้วเนี่ย แล้วมาเจอโฉมใหม่ของ Nintendo Switch สอง เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมตื่นตาตื่นใจมาก แล้วผมคิดว่าคุณจะรออะไรล่ะ คุณซื้อสิครับ มันผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว มันเหมาะแก่การอัปเกรดแล้วนะฮะ จากรุ่นหนึ่งมารุ่นสองเลย ข้ามรุ่นมาเลยนะ ไม่ว่าจะรุ่นกล่องแดงหรือว่า โอเลด อะไรเงี้ย ผมไม่คิดจะซื้อเลยเนี่ย ผมรอจนกว่าจะถึงรุ่นสองเนี่ย แล้วก็ กดเลย ไม่รอครับ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วสำหรับแฟนๆ Nintendo เนี่ย ผมก็คงคิดว่า บางคนเนี่ยเขาก็ยังไม่รีบกดนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังมีเครื่อง โอเลด อยู่ ซึ่งสำหรับผมแล้วแบตเรื่องแบตมันดีกว่ามากเลย ดีกว่ารุ่นสองอีก เพราะว่ารุ่นสองเนี่ย มันเล่นได้แค่ สอง ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมงเอง ซึ่งมันน้อยมาก หรือบางคนเนี่ยอาจจะรอแบบเวอร์ชันลายพิเศษ ลายโปเกมอนอะไรเงี้ย โปเกมอน แซด เอ ใช่ไหม ภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึง หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ เกม Triple A ต่างๆ แฟน Nintendo ตัวจริงเนี่ยเขาต้องรอได้นะ เขารอซื้อลาย Limited อยู่แล้วแหละ หรือไม่ก็รอซื้อรุ่นอัปเกรด ใช่ไหมลูก รอซื้อรุ่นอัปเกรด รุ่นแบตอึด หรือรุ่นขยายจอขอบจอเนี่ย คือ บางคนเนี่ยเขายังติดขัดเรื่องขอบจอที่มันยังใหญ่อยู่ บางคนก็อาจจะรอ ก็อันนี้ก็นานาจิตตังนะฮะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็พูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ ผมไม่ได้กัดนะฮะ ก็สุภาพมาก็สุภาพกลับครับผม ใช่ไหมลูก พอดีผมอาจจะตกหล่นอะไรบางอย่างไปก็ได้ ก็สามารถเพิ่มเติมกับผมได้นะ ผมคุยง่ายอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเอาสรุปง่ายๆเลยละกันนะ คำพูดมากมายความหมายคือซื้อเถอะ ซื้อเถอะครับ ซื้อ ซื้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ ใน คอนเทนต์ถัดไป ไม่รู้ว่าจะ รีวิวเกี่ยวกับอะไรอีก อยากรีวิวอะไรก็รีวิว ลาก่อนครับผม